ไม่ร้อนพี่ผมว่าที่นี่ร้อนนะ อ๋ออันนี้เป็นการสกัดกาแฟแบบไอซ์ดริปนะครับ
ไอซ์ดิฟครับ
ไอซ์ดริปก็เราก็จะใช้น้ำแข็งสกัดกาแฟเนี่ยฮะดูอย่างตัวโถนี่นะครับผมก็จะใช้ น้ำแข็งใส่ลงไปนะฮะ
อืม
แล้วเราก็จะมาปรับ
ครับ ไม่เป็นไรเล่าไปเรื่อยๆเลยครับ
ความ ปรับน้ำหยดอย่างเงี้ยประมาณ1 วินาทีต่อ1หยดนะฮะเพื่อให้น้ำเย็นอันเนี้ย ไหลลงมากระทบกับกากกาแฟผงกาแฟที่เรา บดไว้ แล้วมันก็จะค่อยๆไหลลงมานี้ฮะค่อยๆไหลมาลงมาอันนี้เป็นวิธีการสกัดกาแฟอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันจะให้อโรมาความหอม ความลุ่มลึก แล้วก็ body ของกาแฟที่ชัดเจนมาก
อืม เมื่อสักครู่เห็นคุณพี่บอกว่า ใช้เวลานานใช่ไหมครับกว่าจะได้สัก
ก็200 ml เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงครับ ถึงจะได้1 ขวดก็ใช้เวลาเนี่ยฮะ3 ชั่วโมงก็จะได้เนี่ยฮะแค่นี้ครับขวดเดียว
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงได้อันนี้ขวดเดียว
แบบนี้ถ้าทำเชิง ธุรกิจ
เจ๊งครับ เจ๊งแน่นอนครับ
เออ
แต่นี้เรามาทำเหมือนกับว่าเราต้องการเผยแพร่ว่ามันมีการสกัดกาแฟแบบนี้นะ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นของแปลกของใหม่
อืม
แต่จริงๆมันมีมานานแล้วนะฮะแต่ว่าคนทั่วไปเขายังไม่รู้จัก แล้วถ้าได้กินเนี่ยมันจะได้ความสดชื่นความหอม aroma body character ชัดเจน
อืม
ข้อดีของกาแฟสกัดเย็นแบบนี้คือ 1มันผ่านความร้อนแค่ครั้งเดียว ในการคั่วกาแฟเนี่ยถ้าเป็นโปรไฟล์เข้มคั่วมา1 ครั้งแล้วเรามาผ่านเครื่อง machine เครื่องอะไรก็แล้วแต่มาผ่านความร้อนครั้งที่2เนี่ย มันจะไม่ดีต่อสุขภาพ แต่อันนี้จะเป็นการสกัดที่แบบว่ามันจะสะอาด เวลาเราดื่มเนี่ยเราจะรู้สึกได้เราจะสัมผัสได้เลยว่ามันสะอาดมันไม่ได้ขมปีเหม็นไหม้อะไรประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่ากาแฟดีเนี่ย กาแฟดีๆอ่ะคนไทยยังทานเป็นน้อยนะ คนไทยส่วนใหญ่ชอบทานกาแฟไม่ไหม้
อืม
เข้มๆ ขมๆ เพราะว่า เขาต้องการสกัดกาแฟมาให้เข้ม เพื่อเอาไปสู้กับนมข้นหวาน
ท่านที่ชอบจิบทีละนิดทีละนิดเพื่อความชื่นใจก็เก็บได้
เก็บได้ฮะ
เอาแบบนี้ไว้รับประทาน
ใช่ เก็บไว้ รับประทานได้สุนทรียภาพ เราสามารถไปผสมกับโซดา ผสมน้ำส้ม ผสมน้ำมะพร้าว เพื่อลด body ความเข้มข้น character เขา แต่ความหอมยังคงอยู่ แล้วก็ดีต่อสุขภาพ
โอเคครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับกับ
อะไรไง ครับ
วิธีการชงกาแฟแบบใหม่ๆที่คุณพี่ยังนำมาเผยแพร่ให้กับทุกคนได้ รับชมกันนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
กับเครื่องแฟร์58
เขาเรียกเครื่องอะไรนะ
แฟร์58 58เพราะว่าเป็นรัศมีของตัว bucket อะ58 นะครับระวังร้อน
ระวังปากกาโดนนะครับ
อ๋อมีเครื่องวัด แรงดันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็กดประมาณ9 บาร์ครับ น้ำ1 ลิตรได้ครับ
โอ้หอมมากเลยครับเนี่ย
ครับ เอสโซเก็ต ครับ กาแฟดิบ
ผมว่ามันส่งช้า
แต่แม็กมันใช้ได้จริงนะ
นะครับ
เออเก็บไปใช้แม็กกันหมดแล้วมั้ง
ครับ
ผ่านลงครับ
เอาอ่ะเอา
ให้จาน
สตรอเบอรี่ดีกว่า นิดหน่อยอันนี้อะไรนะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ครับข้างใน
อืมกลิ่นหอมดีนะ
กลิ่นเป็นไงบ้างครับอาจารย์
<laughs> อย่า <laughs> ไม่รู้จะกดดัน
กดดันกดดัน ได้ยังไงก็ตามนั้นเลยครับ
แต่ว่าชอบเลยครับ
เออได้รสเหมือนตอนแรกจึงนึง
อืมกลิ่นมันตอนพุ่งขึ้นจมูกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่จึงนึงตอนจิบอึกแรกนิดนึงอ่ะอืม
ที่ตามมาเป็นรสในปากใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่สดชื่น <laughs> แต่ว่าไม่ทำให้ร่างกายสดชื่นเท่าไหร่เนาะ
แต่ after taste ก็ชัดนะ
ครับ ยอดเลยครับ
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ
เริ่มมีประสบการณ์แล้วนะครับ
อาจารย์ชิมแล้วรสชาติเป็นไงบ้างคุยหน่อย
รสชาติเหรอคะก็เมื่อกี้
เยี่ยม <laughs>
<laughs> ก็มีรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมขึ้นมานิดนึงแล้วก็ after taste ก็จะแบบว่าชัดๆกว่า drip เย็น drip เย็นไม่ค่อยชัด
เอ๊ะ